ของแม่ โอ้ยเปลี่ยนพัดลมทำไม
มันข้าวเดี๋ยวบรรยายคลิป
เสียงดังจัง
หลังจากที่เราเที่ยวน้ำตกถ้ำพระเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เรือนำเที่ยวสีเขียวก็จะ นำเรากลับเข้าฝั่ง ขึ้นกลับบ้านจ้า สายน้ำสายนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ตกลงมาจากน้ำตกถ้ำพระ ก็จะไหลมาเป็นห้วยบางบาทนะคะเพื่อนๆ ห้วยบางบาท ป่าชุมมากนะคะเพื่อนๆ ข้างๆป่า ทางไปน้ำตกถ้ำพระก็จะมีป่าเนาะ แล้วก็มีสวนยาง มีต้นปาล์ม มีสวนยางคนมั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกอไผ่จ้า กอไผ่ น้ำจะนิ่งๆ เรือก็จะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ สี่คนห้าคนหกคนเขาก็ไปส่งนะเพื่อนๆ ผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เด็กสามสิบบาทจะไม่แพงจ้า นี่น้องชาบูเล่นแล้วอ่อนใจ เตรียมตัวขึ้นฝั่งกลับบ้านค่ะ นั่งเรือ ขับแบบสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนะ ขับดี ขับดีมากเลยค่ะ วันนี้ นักท่องเที่ยวก็ได้ดำ เดินทางกลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ ประมาณสี่ สี่นาทีกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆไม่นานเนาะ อ่า ช่วงเวลาที่พี่นงถ่ายจากโน่นกลับมานี่ก็ สี่ห้า นาทีกว่าๆเนาะ ไม่ถึงหกนาทีค่ะ จับเวลาถ่ายคลิปมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีดีเย็นๆเนาะ แดงแดดอ่อนๆ เรากลับกันมาประมาณ บ่ายสามนะคะ บ่ายสามโมงเนาะ หิวข้าวแล้วจ้า เดี๋ยวกลับไปกินข้าวกัน ที่ที่จอดเรือที่ท่าเรือนะคะ เพื่อนๆ เดินทางกลับกันแล้วจ้า เดินทางปลอดภัย เรียกขวัญชาบู เรียกขวัญน้องอ่างเปากลับบ้านเราเด้อ ยายตายเรียกเรียบร้อยแล้วจ้า บรรยากาศดีดีเพื่อนๆ มีลิงด้วยนะ มีลิงด้วยจ้า ตามข้างทาง ใครยังไม่เคยมาเชิญมาได้นะคะเพื่อนๆ น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬจ้า บรรยากาศดีดีนี่จ้ะ มีต้นปาล์มด้วยนะ ต้นปาล์ม ต้นยางพาราเนาะ ต้นปาล์มเขาชอบน้ำอยู่แล้วจ้ะเพื่อนๆ เขาก็ได้กันดีนะเพื่อนๆสำหรับต้นปาล์มเนาะ ไม่ต้องมากรีดถึงเวลาก็ตัด ตัดแล้วก็เอาไปขายกันได้เลยจ้ะ มีสวนปาล์ม มีสวน สับปะรด มีสวนเงาะ มีสวนทุเรียนนะคะ จังหวัดบึงกาฬเนาะ เพลิดเพลินดีจ้า ถึงฝั่งแล้วจ้า จะถึงฝั่งแล้วนะคะ เพื่อนๆจะถึงฝั่งแล้ว เดินทางปลอดภัยขึ้นฝั่งค่ะ เด็กๆตื่นเต้นสมหวังถึงน้ำจะมีน้อยแต่ก็ยังมีเนาะ มีพอให้เราเล่น นี่จ้าถึงฝั่งแล้วค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองห้าหกแปดเนาะพาชาบูมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระรอบที่สองเนาะ ครั้งที่สองแล้วนะคะที่แม่กับชาบูได้มาเนาะ ได้มา ตรงนี้เนาะได้มาเล่นน้ำตกถ้ำพระ แม่น้ำสวยเรือสวยจ้ะบริการดีค่ะเพื่อนๆข้างบนนั้นก็จะมีสาวน้อยสองคนนะคะ เอารูปถ่ายมาแจกจ้าที่เขาแอบถ่ายเราเหมือนที่ท่องเที่ยวทั่วไปเนาะที่เขาถ่ายเราแล้วก็เอามาแจกจ้า